สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นดวง ประจำปักหลังกันยายนของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นดวงโดยรวมประจำปักหลัง กันยายน สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ก็อยากให้รับชมกันเป็นแนวทางนะคะ มาดูกันที่การงานการเงินก่อนเลยนะคะ การงานการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงปักหลังอู้ หนึ่งถ้วยค่ะ เก้าดาบ เก้าถ้วยนะคะ มี The Tower มีสิบไม้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะเอ่อต้องใช้คำว่าอาจจะมีเรื่องเครียด มีเรื่องกดดันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในองค์กรในหน่วยงาน หรือแม้ว่า หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบของเรานะคะ ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนเกิดวันอาทิตย์มากๆนะคะ มีทั้งเก้าดาบ มีทั้ง The Tower คุณค่อนข้างกังวลนะช่วงปักหลังกันยายน กังวลว่าเราจะทำได้ไหม กังวลว่างานจะสำเร็จหรือเปล่า กังวลว่างานจะได้ตามเป้าไหมนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆนะคะ เอ่อเรื่องราวสิ่งแวดล้อมนะในเรื่องของบ้านของครอบครัวหรือเรื่องงานอะไรต่างๆนานาที่มันมีผลกระทบกับจิตใจเราแล้วทำให้มีผลต่อการทำงานนะคะคุณรู้สึกเหนื่อยแน่นอนนะเหนื่อยแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันแม่หมอมองว่าคุณยังมีกำลังใจที่ดีนะมีกำลังใจที่ดีมันเหมือนกับว่าเอ่อ เรารู้ว่ามันหนักมันเครียดมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างสภาวะแวดล้อมในการทำงานมันไม่โอเคเลยแต่เหมือนคุณพยายามที่จะยอมรับพยายามจะยอมรับความเป็นจริงพยายามที่จะรับมือพยายามที่จะอ๋อเออมันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิดไปคือมันเหมือนกับว่าพอเราเครียดแล้วคุณจะปล่อยได้ค่อนข้างเร็วแม่หมอมองอย่างนั้นนะคิดว่าคุณปล่อยได้ค่อนข้างเร็วแต่อาจจะมีบ้างตอนกลางคืนที่มีกังวลใจมีเครียดคือมันเหมือนกับคนเราคือจริงๆก็ปกตินะ บางทีวันหนึ่งอ่ะ ช่วงกลางวันช่วงที่สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างมัน วุ่นวายเราอาจจะรับมือได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเรามีโน่นมีนี่ต้องทำเราก็รู้สึกอ๋ออ๋ออันนี้ก็ต้องจัดการอันนี้ปล่อยวางได้ก็ปล่อยอะไรเงี้ยจัดการได้ค่อนข้างดีแต่พอถึงเวลากลางคืนนะหลายๆท่านบางที จะมีความฟุ้งซ่านจะมีความรู้สึกมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมาทั้งวันพอกลางคืนจะเริ่มรู้สึกแบบล้าท้อแท้คิดมากว่าเอ๊ะพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะก็ต้องตั้งสติดีๆนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์อยากจะบอกว่างานหนักนะคะมันมันหนักวันนี้มันหนักช่วงปักหลังกันยายนแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราไม่ยอมแพ้นะคะเพราะช่วงตุลาอะไรไปเนี่ยมันก็จะดีนะคะ มันจะดีอยู่แล้ว อย่าท้อถอยนะ อย่าท้อถอย ในเรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะ มันเป็นช่วงที่เครียด อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ในขณะเดียวกันรายรับมันน้อย รายรับน้อยลงรายจ่ายมากขึ้นนะ อาจจะจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบางท่านต้องมี ซ่อมแซมบ้านเรือน เอ่อ มีเรื่องของอะไรที่แบบว่ามันเป็นรายจ่ายที่เราเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าฉันจะต้องจ่ายไอ้แบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย วางแผนไว้อะมันไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ พอเป็นปักหลังกันยามันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เรา เอ่อ เราไม่ได้คิดมาก่อน เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเครียดกดดัน แต่ว่าก็เหมือนที่บอกในเรื่องของการงานคือท้ายที่สุดแล้วคุณจะรับมือได้และคุณจะรู้สึกว่าอ่าโอเคละมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ คุณเองคุณต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง รับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบคนรอบข้างในเรื่องค่าใช้จ่าย นะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ มันจะสร้างความสุขให้เรา คือบางทีค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเราเกี่ยวกับพ่อแม่นะ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารปู่ย่าตายายอะไรค่าใช้จ่ายพวกนี้คุณจ่ายไปแล้วคุณ คุณก็จะมีความสุข <coughs> สุขใจอะค่ะเนาะเออ ก็เอาเป็นว่าปักหลังกันยายนการงานการเงินคนเกิดวันอาทิตย์มีปัญหาแต่ท้ายที่สุดคุณจะรับมือได้และคุณจะรู้สึกว่าอ่าโอเคละฉันสามารถที่จะเอ่อใช้ชีวิตต่อไปได้คือหาความสุขในระหว่างวันให้ตัวเองได้บ้างนะคะ ก็เอ่อเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ <coughs> มาดูความรักกัน คนโสดเป็นอย่างไรบ้างปักหลังกันยายนนะคะเก้าเหรียญมาก่อนเลยนะเก้าเหรียญต้องบอกว่าเก้าเหรียญเป็นไพ่ของคนโสดเนาะโอ้แต่มีการเริ่มต้นนะคะ มีเด็กไม้มีเดอะซัน หกเหรียญแล้วก็มีเดอะฟูล เอ่อไพ่ของคนโสดนะคะ ใบหนึ่งใบที่ห้านะก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะนะคะคนเกิดวันอาทิตย์แต่ว่าคือด้วยหน้าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นคนโสดที่มีความสุขมาก เป็นคนโสดที่มีความสุขสบายใจนะ หลายๆท่านได้เดินทางท่องเที่ยวนะใช้ชีวิตแบบอิสระเลยนะคะอยู่กับเพื่อนกับฝูงหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตอิสระคุณได้ทำในสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ไพ่ของการเดินทางก็โดดเด่นการทำงานการเที่ยวนะคะแม่หมอมองว่ามีคนคุยนะมีเดอะซันกับหกเหรียญขึ้นมาด้วยมีคนคุยเอ่อคุณเองคุณก็รู้สึกดีนะถูกใจเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเราเองเรายังรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยู่แบบนี้ดีแล้วอาจจะคุย <coughs> ขอไปค่ะอาจจะคุย <coughs> คุยหลายคนนะคะคุยมากกว่าหนึ่งคนแต่เราเองเรายังไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องไปผูกมัดอะไรกับใครนะคะเราก็อยู่แบบนี้ดีแล้ว ก็มีความสุขสบายใจตามอัตภาพเอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยคนโสดวันอาทิตย์ปักหลังกันยายนมีคนคุยที่คุณถูกใจนะคะ การให้การรับความรู้สึกดีๆแต่ยังไม่มีการพัฒนาเพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ดีแล้วมีความสุขดีแล้วสบายใจดีแล้วเพราะฉะนั้นฉันยังไม่คิดจะผูกมัดหรือจะลงเอยกับใครนะคะ อ่า โอเค ต่อไปมาดูคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย เอ่อ ขอเปิดไพ่ของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ราชินีดาบนะคะ ห้าไม้ เจ็ดถ้วย ห้าถ้วย แล้วก็เดอะฟูล <coughs> ขอจิบยาสักหน่อย คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า เอ่อ ช่วงปักหลังกันยายนอาจจะมีเรื่องของระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการทำงานภาระส่วนอื่นนะคะ มันจะทำให้เราตึงเครียดหน่อย ตึงเครียดเพราะว่าอยากเจอไม่ได้เจอนะคะ หรือบางทีเรากะเราวางแผนว่าจะไปเที่ยวนี่ฉันลาพักร้อนแล้วเนี่ย เออเนี่ยนัดกัน อ่า แฟนไม่ว่างมาไม่ได้ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งด้วยซ้ำนะคะ เอ่อ แต่โดยรวมแล้วแม่หมอมองว่าก็ ก็น่าจะพอประคับประคองได้ ไพ่ไม่ได้รุนแรงมาก เพียงแต่มันมีความตึงเครียด ใครบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาไม่มา เขาไม่มีเวลาให้เรามีคนอื่นไหม อาจจะมีเรื่องของการ เอ่อ ความหวาดระแวงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สถานการณ์ต้องควบคุมให้ดี ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึก บางทีมันจะขึ้นขึ้นลงลง เพราะความหวาดระแวงนี่แหละ เพราะความไม่ได้ดั่งใจนะ มันก็จะตึงๆกันหน่อย เพราะว่ามัน มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไงนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงกันได้ ก็ต้องหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ เน้นที่การพูดคุยแบบ <coughs> ประนีประนอมนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งให้ ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์เราดีๆ หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ แต่เราต้องไม่โวยวายนะคะ ต้องไม่โวยวาย ต้องไม่เอาแต่ใจ ต้องไม่พยายามที่จะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง คือบางทีมันก็จะมีเผลอตัว <coughs> มีเผลอตัวบ้าง อ่ะเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกไง <laughs> คือเป็นแฟนเรา เออ เป็นแฟนกันใช่ไหม เออ มีอะไรมันก็ต้องพูดต้องคุยต้องบอกกัน แต่บางทีแฟนเราเขาอาจจะรักอิสระ เขาอาจจะคิดว่า เออ ก็เข้ามาไม่ได้ก็คือมาไม่ได้ เออ เขาโน่นนี่นั่น มันก็ต้องยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ เอาเป็นว่าต้องประคับประคองเนาะ ปักหลังกันยายนเป็น เป็นช่วงเวลาของการพยายามประคับประคอง ไม่ได้ดั่งใจ แต่ต้องไม่ทะเลาะนะคะ ทีนี้มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันมาก่อนหน้า The Tower ยังคนขึ้นมานะคะ แม่หมอมองว่าปัญหาอาจจะยังอยู่นะคะ อาจจะยังอยู่ บางท่านนะ ปัญหาหนักหนาสาหัส เหมือนจะเลิกลากัน ไม่เลิกนะคะ ยังคงพยายามอยู่ในสภาวะที่ยื้อกันอยู่ <laughs> เออ คือบางท่านทะเลาะหนัก ทะเลาะหนักก่อนหน้านี้ แล้วกะว่า เออ แล้วปักหลังกันยายนจะได้มาพูดมาคุยปรับความเข้าใจกันไหม แม่หมอมองว่ายังนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เลิกนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการคิด อยู่ในช่วงของการพิจารณา อยู่ในช่วงของ เหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่ของใครของมัน <coughs> โลกส่วนตัวของใครของมัน กำลังพยายามที่จะหาวิธีที่จะแก้ไข หาวิธีที่จะ เอ่อ พูดคุยนะคะ ไม่ได้อยากที่จะเลิกลากันหรอกเนาะ มันมีสองเหรียญด้วยบ่งบอกถึงใครคนหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งพยายามประคองแบบสุดฤทธิ์เลยนะยื้อเอาไว้สุดชีวิตไม่อยากเลิกจะไม่อยากเลิกนะคะก็ค่อยๆคิดอยู่นะก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรไม่ยังไม่ได้คุยนะคะเพราะว่าคิดว่าแฟนคุณหรือตัวคุณเองอาจจะกำลังเป็นช่วงที่ขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะถามว่าเครียดไหมแม่หมอมองว่ามันไม่เครียดแล้วนะคือช่วงที่ทะเลาะกันน่ะหรือช่วงที่มีปัญหาน่ะเครียดแต่ว่าพอพอมาช่วงปักหลังกันยายนอ่านิ่งขึ้นละอ่านิ่งขึ้นแล้วอยู่กับตัวเองก็อ่าโอเคก็ ก็เริ่มรับมือได้ละเริ่มสบายใจขึ้นเริ่มคิดด้วยเหตุด้วยผลว่าเออมันจะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่ามันจะไปต่อไม่ไหวก็พร้อมจะยอมรับความจริงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เอ่อไปไหนมาไหนหรอกนะคะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนมันมีความลังเลทั้งเราทั้งเขานะคะจะปล่อยมือจากกันก็ยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่าความรู้สึกดียังมีให้กันแต่ถ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะปัญหามันก็ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีข้อสรุปสำหรับปักหลังกันยายนนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะก็ต้องอดทนรอแล้วก็ดูสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ปักแรกตุลาคมเนาะค่อยกลับมาพบมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ